เห็ดละงาก
โอ้ย ระโงกของแท้ครับ โอ้ย เจอจังๆ เลย ดอกมันยังงามหนึ่ง เออ มันบานแล้ว เต็มๆ เลยครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ ดอกแรกครับ ดินแห้งมากครับ ดอกสองครับ
มันออกได้นะ หมอกลงหลายมื้อเลย
เห็ดบดบ่
เห็ดบดนั่นแล้ว เออ ว่าอาจจะเจอไป คอยจิกไปไหนบ่เนาะ น้ำหมอกลงหลายมื้อเลย แดดก็เอา
สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม หมูแต้มิวสิกครับ หาอยู่หากินของคนบนป่าบนเขาทุกรูปแบบคือเก่าครับ
สถานการณ์
เข้าป่าเข้าดงคือเก่า
ที่ไหนฝนตกแดดออกไปหมด
<laughs> หลังจากฝนหยุดแล้วเขาก็เข้าป่าเข้าดงคือเก่าครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิได้หยัง เห็ดกะน่าสิหมดแล้ว แต่ว่าเฮามาหาเบิ่งของปงของป่าครับ มากิจวัตร มากับบ่าวแซบคือเก่าครับ คืออยู่บ่บ่าวแซบมื้อนี้
คืออยู่
คืออยู่เนาะ
เออ
คือสิเมื่อย
คือสิเมื่อย
อ่ะ ตามไปเบิ่งด้วยกันครับ ได้หยังก็เอาอันนั้น
เออ
ตามมาหาสมุนไพรนำครับผม
กรอบเลยบ่
มันสิคืออยู่บ่ละเห็ดก็ได้
เจ้าวะ
ดินแห้งครับ แดดฮ้อน มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ ได้หยังก็เอา บ่ได้ก็บ่ว่ากันธรรมดา
บ่ได้ก็บ่เอาสิ
ใส่
นี่ ผักนี่สดๆ อยู่เลย เห็นบ่
โอ้
เห็นกอแดงน่ะ
อันนี้กอบ่
เออ
อ่ะ ดอกแรกแห้งหมานครับ เห็ดกอ
เห็ดนะมันออก
โอ้ ยังสมบูรณ์อยู่เลย
เนื้อมันสดอยู่
เออ เห็ดกอครับ ถือว่ายังแจ๋วอยู่เลย
แกงแซ่บอยู่เลย
เออ ตีนมันหนาดี อ้าว ดอกแรกแห้งหมานครับผม
เออ
เห็ดหยัง
เห็ดไข่ ไข่นี่
เห็ดไข่บ่
เออ เดี๋ยวตุ่มหนึ่ง ตุ่มหนึ่ง
อ๋อ
นี่ตุ่มหนึ่ง นี่ไง นี่ตุ่มนี่
โอ้ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ เอาได้แล้วซะนี่ก็ได้
เอาแล้วบ่
เดี๋ยวไปเติมกันอีกตุ่มหนึ่งอยู่พุ้น เดี๋ยว
เออ นี่ นี่ นี่
อ่ะ เห็ดไข่นี่ครับ โอเคอยู่ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้
ตุ่มใหญ่กว่านั้นนี่ เอาบ่น่ะ เออ
อ๋อ งามอยู่
อ๋อ
นี่ครับ
จกเลย
โอ้ย เอาเลยเนาะ
เออ ใส่เก่าเลย เออ
คือ
เอาจุฮะ
คือบ่ใหญ่แต่ว่าเอาไว้ก่อนนะ
ปิ้งก็แซ่บเด้ ปิ้งแซ่บเด้ เห็ดไข่นี่เนาะ มันแข็งตำป่น
ครับ โอ้ พี่น้องครับ พี่น้อง บ่ใหญ่เขาก็เอาไว้ก่อนละ เพราะว่าถิ่มไว้ก็บ่ทันเขา
บ่ทันแล้ว เขามารอบสอง นี่จุดหนึ่งวันนี้ที่มีเห็ดอีกนะ เออ จุดนี้มันออกประจำจุดนี้นะ แต่ก็บ่ทันคนเขาย่างเที่ยวดูเนาะ สายนี้เนาะ เออ
อ่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง
เห็นอยู่บ่
เอา
โอ้ ดอกเก่านะ
โอ้ย ดิน <laughs> ดินแข็งแข็งครับ แต่ก็เอาไว้ก่อน เห็ดไคเห็ดกอครับ สามดอกแรกแหกหมาน โอเคครับผม
เออ เห็ดละงากเหรอ
โอ้ย ละโงกของแท้ครับ เต็มๆ เลยครับ โอ้ งามครับ ครับ เห็นอย่างเก่าหมดแล้วมื้อนี้ งามอยู่ งามอยู่ นี่ครับ
เห็ดละโงกอะ
คิดว่าไข่เห็ดละโงก มันบ่แม่นเห็ดไข่
เพราะว่าไข่เห็ดละโงกนี่ โอ้ ดอกเดียวนี่บ่
เออ
โอ้ งาม ตึงอยู่ ตึง ตึงอยู่ จิ้มแล้วเนาะ
ครับ มันๆ ครับ มันๆ
จึ๊บ อาจจะเจอ โอ้ ดอกนี้ อาจจะมีไข่ เพราะว่ามันออก อาจจะเห็นอีกนะ
มันมีส่ำนี้ละ
บ่ เพราะว่ามันยังสดอยู่นี่นะ เพราะมันจะมีหลายจุดนะ เออ เพราะออก บ่มันเคยออกนะ จะเห็นอีกอะนะ
ละโงกงามงามงาม นี่มันเฒ่าแล้วบ่เอานี่
อันไหน
เลือกเอาดอกหนุ่มๆ เอา
โอ้ รังแดงเบาเนาะ
เออ
เห็ดเชื่อมันอยู่นี่อ่ะ เด้อ เอาแหกมาแหกมา โอ้ เพิ่นใช้ตาดีเห็น เพิ่นใช้กล้องขยายบ่ คือแนมเห็นไกลแท้
ช่วงสุดท้ายของปีแท้เนาะ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ ถือว่าหมานอยู่ส่ำนี้ก็ได้
โอ้ ดี
อ่ะ โอเคครับผม เก็บบัดนี้
บ่ขายบ่เนี่ย ขายมื้อหน้า สมุนไพรก็ แม่นบ่ บ่ได้เฮาบ่พ้องก็บ่ทันขาย มันได้น้อยดี มันลุบเลย โอ้ย
เห็ดกอครับ กอแดง พาไปเบิ่งเห็ดไค ถ้ามีก็โอเค โอ้ ครับ มีครับ มี โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ ที่ผมปกไว้มื้อน่ะ อ๋อ ครับ มื้อนั้นผมปกไว้เลย เต็มๆ เลยครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกครับ ตั้งใจปกไว้เลยมื้อน่ะ โอเคครับผม นี่ครับ โอ้ โอ้ มื้อสองสามมื้อก่อนผมมาปกไว้อยู่นะครับ โอ้ ได้การ ได้การ โอเคนะครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ ดอกแรกครับ ดินแห้งหมดครับ ดอกสองครับ สาม สี่ ห้า ทางพี้ครับ ครับ เอ้ย นี่ งัดขึ้นสดๆ เลยครับ อันนี้แทงจุ๊บๆ นี่ งัดขึ้นมานี่เลยครับ ตัวนี้ครับ ครับ นี่ ตื่มกัน อันนี้แหละครับ ถือว่าโอเคได้การครับ ได้ส่ำนี้เอาส่ำนี้ วันนั้นมาปกไว้ บังเอิญมันออกให้ ออกเก่าตัว ปล่อยตีนไว้เป็นเชื้อนะครับ โอเคครับ เอาคือกันละ เพราะมันช่วงสุดท้ายแล้ว บ่เอาบ่ได้ <laughs> บ่เอาเขาก็มาเอาเท่านั้นตัว เอาคือกันครับ ได้เท่านี้แล้วมัน
เห็ดไค
เห็ดไค
บ้านหนึ่ง
บ่าวแซ่บเจอแล้วมานี่แล้ว บ้านจูปู
บ้านจูปู
โอ้ มันลีนะ ช่องเรื่องมันไม่เห็นนะ
เออ
โอเคครับ งาม
นี่อาหารเที่ยงตัวนี้ โอ้ย หาแต่อาหารเที่ยงตัวนี้
เอาเนาะ
โอ้ย
แล้วส่วนมากมันเฒ่าหมด
เออ แต่บ่ได้ปิ้งใส่กันเนาะ ใส่เนาะ
โอเค ปิ้งพอดีครับ
โอเค เอา อุ้ย
เอาก็ไปปิ้งใส่เที่ยงนี่ละ
เออ เที่ยงแล้วก็ดี เอา สุดยอด แกงใส่กันหมดเลย เห็ดไค เห็ดบวกตามกันเนาะ บ่ปิ้งก็แกงได้
แกงก็แซ่บได้เห็ดไค
เออ
ยิ่งดอกอ่อนมันยังย่ำบึดบึดบึดคักยัง
บ่
พี่น้องป้องปายมื้อนี้ครับ
เริ่มจะได้ขึ้นมานิดนึงแล้ว
ว่าบ่มานก็มานอยู่ดอกครับ พอดีมันปิดท้าย ปกติก็บ่คิดว่าสิได้เนาะ
เออ
ได้ก็โอเคแล้วล่ะครับ มันก็อยู่ตามโขดหินมานี่นะครับ
เห็ดนี่เห็ดกอน้อยบ่
โอ้ เห็ดก่อครับพอดี นี่ไข่นี่ดอกหนึ่ง
เนาะ เอาแม่ โอ้ ยังเสื่องไว้อยู่ไข่เหรอ เอาสะสมไป เอ้ย เห็ดก่อแดง
เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ
เบิ่งให้ทำไปต่อนะ เปิดเบิ่ง
ใส่เห็ดก่อแดงนะ
เอาไหม
นะ
เขาบอกเลยเห็ดก่อ แกงใส่น้ำกันบ่ได้
ครับ ตื่มกันไปครับ ถือว่าได้หลายอยู่นี่
หลาย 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 ฮะ
ข้างนี้บ่
นี่ นี่ นี่
เออ อ๋อ เห็ดไข่เสียดายเด้อว่ะ เห็ดไข่เฒ่าหมด นี่เจอสองดอก เห็ดไข่เหรอครับ แต่มันเฒ่าหมดแล้วนี่ อันนี้ก็แม่น เออ เห็ดไข่ครับ พอดีงาม โอ้ สองดอก งามครับ กำลังงามเลย ดอกหนึ่งเฒ่า ดอกหนึ่งกำลังสิเฒ่า แต่สองดอกนี่ก็โอเคแล้วครับ ยังแน่นตึกอยู่แล้วยังแข็งอยู่ มันเหี่ยวแดดครับ แดดหมดคักโพด แดดลวกแดดหยังโพด อ่ะ โอเคแล้วครับนี่ ป่นครับ ตื่มกัน โอเค โอเค มันอยู่ตามนี่นะ ตามโขดหินตามอย่างนี้ครับ หาตามซอกตามหยังไปนี่มันสิพ้อเรื่อยๆ นี่ครับ แสดงว่ามีคนมาก่อนแล้วนี่ นี่ชี้จุดเห็ดไคให้เบิ่งครับ กำลังโผล่ครับ อันนี้กำลังโผล่ อันนี้ก็กำลังโผล่ นี่เห็นบ่ครับ นี่ อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้ อันนี้ดอกใหญ่เข้าไปแล้วมั้งนี่ โอ้ กำลังโผล่ครับ อย่างน้อยสามดอกครับ โอเคครับ พอได้แกงครับ พอดีครับแล้วบัดนี้ เอาได้นี่ก็โอเค ไปแกงเที่ยงครับผม กลับกันเลยบัดนี้ พกไว้ โอเคครับ วันนี้ได้สารพัดเห็ดวันนี้ โอเคครับ ส่ำนี้หน่อย เห็ดไคครับ เห็ดไคกับเห็ดรวม วันนี้ก็พอส่ำนี้ ไป กลับบัด โอเคว่ะ ไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้พอส่ำนี้ เฮาสิพามาแกงเห็ด แกงเห็ดกินเที่ยง
จะหม้อใหญ่ๆ ด้วยนะ
เห็ดสารพัดและเห็ดรวม ไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ครับ น้องปกปายภูแต้มิวสิกครับ หาอยู่หากิน โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ